สำบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามรายการทั้งช่อง Skyline Channel เนาะ ที่ให้พี่น้องเข้าใจการเดินทางหลายขึ้น ผมจะเอาแผนที่มาประกอบการเดินทางเนาะตอนนี้เราอยู่เมืองคอบ <coughs> เห็นบ่พี่น้อง เมืองคอบแขวง ไชยบุรีสปป.ลาว ผมข้ามแดนมาจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยามาที่ด่านสากลบ้านปางม่อนเนี่ยเนาะ แล้วก็เขามาพักอยู่ที่ เมืองคอบแขวงไชยบุรีความจริงแล้วผม มีความต้องการที่ว่าสิเดินทางไป หลวงพระบางเนาะแต่ว่าสิไปทาง เรือไปพี่น้อง นะไปทางเรือหมายความว่าสิไปจากเมืองคอบแล้วก็สิไป ที่เมืองปากแบงเนาะเพื่อสิลงเรือล่องแม่น้ำโขงไปนะล่องแม่น้ำโขงตามเส้นทางนี้เนาะนี่แม่น้ำโขงนี่ ตามเส้นทางนี้ไปแม่น้ำโขงไปที่เมืองหลวงพระบาง ไปที่เมืองหลวงพระบาง แต่ว่าการเดินทางมันต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเส้นทางรถไฟจากอุดมไซเห็นบ่พี่น้อง เมืองไซแขวงอุดมไซมาหลวงพระบางเนี่ยมันเฮ็ดให้การเดินทางมันไวขึ้นคนบ่มานั่งเรือไปหลวงพระบางอะแหมพี่น้องเพราะว่าค่าเรือมันก็แพงเนาะน้ำมันก็ช้าพร้อมค่าน้ำมันก็หลายคนก็เลยไปนั่งรถไฟ ขี่รถยนต์ไปนั่งรถไฟจากเมืองไซมาหลวงพระบางมันสิไวกว่าฉะนั้นเรือจากปากแบง เรือที่ล่องแม่น้ำโขงจากปากแบงไปหลวงพระบางก็เลยบ่ค่อยมีถ้ามีก็คือต้องเหมาลำไปซึ่งมันมีราคาแพงมันบ่คุ้มค่ากับการเดินทางเนาะผมก็เลยเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง ไปหลวงพระบางไปทางรถยนต์เพิ่นว่ามีเส้นทางตัดใหม่ จากเมืองคอบ มาเมืองเชียงฮ่อนแล้วก็มาเมืองเงินจากเมืองเงินไปเมืองหงสาแล้วก็จากหงสามีเส้นทาง ตัด แบบตรงไปที่เมืองหลวงพระบางเลยเนาะผมสิชี้เส้นทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <coughs> จากเมืองคอบนี่เฮาสิมาหงสาเนาะ เห็นบ่ ผมสิชี้เส้นทางให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ จากเมืองคอบเนี่ย มันจะมีเส้นทางมาเมืองคอบมาเมืองเชียงฮ่อนเนาะ <coughs> มาเชียงฮ่อนแล้วก็ขึ้นมาพี่ มาเชียงฮ่อนแล้วก็ลงมาเมืองเงินเมืองเงิน แขวงไชยบุรีนี่แล้วก็มาเมืองหงสาเนี่ยเนาะจากเมืองหงสาเนี่ยมันสิมีเส้นทาง ที่ตัดใหม่ซึ่งในแผนที่มันบ่มีแหมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นเส้นทางเก่าเนาะแต่ว่าถ้าไปเมืองหลวงพระบางจากเมืองหงสานี่ต้องลงมาเมืองไส้ก่อนเมืองไชยบุรีก่อนแล้วจึงไปเมืองน่านจากเมืองน่านเข้า ไปเมืองเงินแล้วจึงเข้าไปหลวงพระบางซึ่งระยะเวลามันไกลหลายเนาะ500กว่ากิโลเมตรพี่น้องเห็นบ่แต่มันมีเส้นทางหนึ่งที่เส้นทางตัดใหม่จากเมืองหงสามันจะมีเส้นทางนี่เนาะ เส้นทางจากเมืองหงสานี่ตัดไปเมืองหลวงพระบางเลยตัดตรงไปนี่เนาะไปทางเมืองจอมเพชรเข้าสู่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งสิเฮ็ดให้ร่นระยะเวลาการเดินทางได้หลายจากเมืองหงสาไปหลวงพระบางเนี่ย จากเมืองเงินไปเมืองหลวงพระบางใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น แต่ถ้าไปทางนี้โอ้ใช้เวลาโดนแฮงพี่น้องเบิดมื้อนั่นนะ จนค่ำซึ่งสิเฮ็ดให้การเดินทางมันใช้เวลาโดนแฮงบัดนี้มันมีเส้นทาง ที่ตัดตรงไปนี่เนาะเฮ็ดให้การเดินทางมันสะดวกหลายขึ้น คนไทยนี่เอารถไปหลายเลยพี่น้อง คนไทยมาจากจังหวัดน่านแล้วเข้าไปเมืองเงินแล้วก็ขี่รถไปเมืองหงสาแล้วก็จะไปหลวงพระบางนี่คนไทยขี่รถไปเที่ยวบักหลายๆเนาะเพราะมีเส้นทางใหม่ ก็เฮ็ดให้การเดินทางมันสะดวกสบายขึ้น บ่ต้องใช้เวลาโดนคือแต่เก่าผมก็เลยว่านั่งรถจากเมืองคอบมาเชียงฮ่อนมาเมืองเงินมาหงสาแล้วไปหลวงพระบางดีกว่าเนาะ จังไดสิพาพี่น้องลองเดินทางเด้อเนาะจากเมืองคอบนี่นะ ว่าการเดินทางสิเป็นจังไดแน่สิไปฮอดเมืองหลวงพระบางจักโมงเนาะอันนี้ก็คือให้พี่น้องเห็นเส้นทางการเดินทางแบบ จากแผนที่เนาะสิได้มองเห็นภาพง่ายๆขึ้นเนาะซึ่ง ผมสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อ
แล้วพี่น้องยังสองจิตสองใจอยู่ป๊าดสิไปหลวงพระบางสิไปอุดมไชดีเนาะ อุดมไชแล้วจั่งขี่รถไฟไปหลวงพระบางบ่เนาะ หรือสิว่าไปหลวงพระบางจั่งขี่รถขึ้นไปอุดมไช จั่งสิกลับนะ เราสิเดินทางไปหลวงพระบางเนาะนี่นะคิวรถ ไปหลวงพระบาง เบิ่งสิเบิ่งรถก่อนว่าสิไปหลวงพระบางมีรถจักโมงเนาะ หลวงพระบาง ออก8 โมง
จะได้ไปโทรหาเจ้านี่วันนี้
คิวรถ
น่ะ
ปี้ราคาปี้รถโดยสาร เมืองคอบไชยะ 180,000 กีบ หลวงพระบาง 170,000 เมืองคอบ อุดมไช 170,000 เมืองคอบหงสา 130,000 เมืองคอบ เมืองเงิน 120,000 เมืองคอบเชียงฮ่อน 50,000 เมืองคอบไปด่านปางม่อน 30,000 ไปด่านนี่นะ นี่จากเมืองคอบไปเนาะ จากเมืองคอบ แล้วพี่น้องสิเดินทางไปหลวงพระบางก่อน รถออก8 โมงแต่บ่มีคนเลยแหมมื้อนี้แหมป๊าดมี2คน แล้วก็ท่าคนอยู่ รถบ่ค่อยมีคนนะ
ถ่าอีกจักหน่อยพู้นล่ะสิออกเดินทางไปหลวงพระบางเนาะ ลองเที่ยวนี้ก็สิมาเดินทางเบิ่งนะ อยู่เพราะว่า หลวงพระบางนี่ก็ไปหลายเทื่อแล้วล่ะแต่ว่าอยากลองไปขี่รถไฟ อยู่หลวงพระบางเบิ่งเนาะไปอุดมไชแล้วก็สิกลับออกทางเชียงของเบิ่งเนาะมาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกเป็นจั่งใดแหน่ ได้เพิ่มมาอีกสองคนว่าเป็นสี่คนวันนี้เนาะ ไปหลวงพระบาง ไปเชียงฮ่อน ไป แล้วก็ไปหลวงพระบางไปเส้นทางตัดใหม่เนาะ สิออกแล้วบัดนี้พี่น้อง9 โมงพอดีออก เมืองเชียงฮ่อน ฮอดเมืองเชียงฮ่อนล่ะ
ไปหาแม่ที่แม่อยู่เมืองบด
เชียงฮ่อน ไป ต่อกันบัดนี้
พ่อได้อยู่ห้องหมอเมืองแม่ได้ คอมมักตาไม่เด้อ นั่งยังนั่งไปนั่งไม่เท่านั่น
ลูกสาววันนี้นะ
ลาด
โอ้หลาน
พ่อได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ห้องหมอเมืองละแล้วก็ยังแม่นไปเสื่อมที่ เสื่อมอยู่โรงเรียนคุณหมอ เครื่องกิน ฝาก
บ่มีคนวะอยู่เชียงฮ่อนบ่มีมีไผว่ามีสักคนอยู่เชียงฮ่อน
มีอยู่คิวพุ่น
โอ้อยู่คิว ป๊าด ทางโคตรโค้งข้างเนาะ เพื่อสิฮอดหลวงพระบางตายแต่ว่า <laughs> โอ้
เพื่อรถไป
ถ้าเราไปเองสักจักชั่วโมง4 ชั่วโมงนี่วะเนาะ 4-5 ชั่วโมงนี่เนาะ มันทางตัดใหม่เดะเนาะ ทางตัดไปนี่น่ะ
ไปซื้อน้ำมัน
หมากอิหยังอะน่ะ
น้ำมัน
หมากอะโวคาโดวะนั่นน่ะ หมากหยัง
เอียง
อะโวคาโดเนาะ
เชียงฮ่อนมีกี่คนก็หก
ฮ้อนอยู่คิวมันหก
ป๊าดอยู่เชียงฮ่อนหลายคนตัวนี้
เติมนี้ได้ไป
ฮ่อนเนาะบขส.เชียงฮ่อน ว่าแต่สิบ่มีคนเนาะ คนหลายอยู่ตัวนั้นน่ะ โอ้ฝนก็ตกบัดนี้ ฝนตกแล้วบัดนี้ ทีนี้เอาเข้ามาพี้นะ เอาขึ้นบ่ได้นะ ตายกระเป๋าเขา เปียก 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 <coughs> โอ้ ฝนตก ฝนตก เมืองเงิน เมืองปากทาเนาะ บขส. เมืองเชียงฮ่อน เอากระโปรงกระเป๋าขึ้นเทิงๆ เบิดเนาะ นี่ เพราะคนหลาย อยู่เชียงฮ่อน อยู่เมืองเชียงฮ่อน ฮอดแล้วหลวงพระบาง ฮอดแล้วพี่น้อง เมืองหลวงพระบาง ฮ้อน ฮ้อน อากาศฮ้อนคัก ย่างไปหาบ่อนพักก่อน สิไปไสได้ดอก มันฮ้อนโพด อากาศมันฮ้อนหลายนะ ที่เจอก็มาดูแล้วล่ะ แต่ว่าอยากมาย่างเบิ่งบรรยากาศ ช่วงที่หายไป 2-3 ปีเนาะ เลยสิมาเที่ยวหลวงพระบางเบิ่ง อากาศฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนท่อๆ กับพะเยาบ้านข่อยโลด ย่างเลาะเบิ่งซื่อดอกเป็นจั่งใดแหน่ เฮือนพัก หาบ่อนพักก่อนพี่น้อง เอาบ่อนพักอยู่ใกล้ๆตลาดนี่แหละ มื้อละ 150,000 150,000 ก็ประมาณเท่าใด 300 บาทนี่แหละเนาะ 300 บาทหน่อยๆ ก็ดีอยู่ ห้องก็ดีอยู่ มันอยู่ใกล้ตลาด มันย่างใกล้ๆเนาะ เป็นเกสต์เฮาส์ นอนสบายๆจักหน่อย มีหม่องตากเสื้อผ้าพร้อม ที่ซักเสื้อผ้านะ โอ้ย ฮ้อน นี่ โอ้ย หาจักหน่อยก่อน นี่ ห้อง 150,000 เนาะ ห้องน้อยกว่าอยู่พุ้น แต่ว่าก็อยู่ใกล้ตลาดดี ดี สะอาดสะอ้านอยู่ดอก 150,000 ประมาณ 300 หน่อยๆเนาะ 150,000 300 มีแอร์พร้อม มันอยู่ใกล้ตลาดแหม คร้านย่าง มีไวไฟ โอเคอยู่ บ่เป็นปัญหาดอก หม่องหลับหม่องนอน เดี๋ยวสิไปหาย่างก่อน เอา ฮ้อนหลายพี่น้อง อากาศมันฮ้อน มื้อนี้คือสิพักผ่อนก่อนล่ะ อากาศฮ้อน โอ้ย พักผ่อนก่อนจักหน่อย จั่งสิไปย่าง